พี่น้องชาวราศีธนูครับในเดือนมิถุนายนพุทธศักราช 2568 นี้นะครับดวงของท่านจะ ผ่านอุปสรรคได้นะครับมีการงานมีการเงินมีความมั่นคงมีความร่ำรวยได้นะครับแต่ในระหว่างนี้นะครับต้องระวังเป็นพิเศษ รายละเอียดต่างๆของดวงมีอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวราศีธนูครับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงคนราศีธนูในเดือนมิถุนายนพุทธศักราช 2568 นะครับพี่น้องที่สนใจในเรื่องของดวงแนวทางชีวิตข้อคิดหรือว่าการแก้ไขปัญหาต่างๆก็มาดูกันได้นะครับดูกันเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์เพราะว่าเป็นการพยากรณ์ดวงแบบกว้างๆอาจจะไม่ตรงกับชีวิตของท่านก็เป็นไปได้นะครับก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยนะครับ ชาวราศีธนูนะครับคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคมจนถึงวันที่ 14 มกราคมนะครับ หรือว่าท่านที่ผูกดวงเป็นลัคนาราศีธนูก็เข้ามาดูได้เช่นเดียวกัน ดูกันเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์นะครับสำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับตามหมายเลขหรือไม่ก็ ID ไลน์ที่ให้นะครับ เอาละครับทีนี้เราจะมาดูกันว่าดวงคนราศีธนูในเดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2568 จะเป็นอย่างไรบ้างในเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคและแนวทางการแก้ไขมาดูกันครับ เรามาเริ่มต้นจากเรื่องที่1นะครับนั่นคือเรื่องของ การงานการดำเนินชีวิตนะครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็นเด็กถือถ้วยนะครับบรรยากาศทั่วๆไปดีนะครับมีลูกหลานมีบริวาร เข้ามาร่วมสร้างสีสันสร้างบรรยากาศดีๆมีกิจกรรมใหม่ๆเข้ามามีเรื่องราวดีๆเข้ามาในช่วงนี้นะครับก็จะมีความสุขมีความพอใจสิ่งที่รอคอยก็จะเติมเต็มเข้ามาตลอดนะครับเป็นภาพรวมของวิถีชีวิตงานและก็การดำเนินชีวิตดูดีมีความมั่นคงนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่2นะครับเป็นราชินี ถ้วยนะครับนี่ก็เป็นเรื่องของการรอนะครับคืองานดีนะครับมีความสำเร็จอยู่ในเกณฑ์ที่ดีโดยเฉพาะท่านสุภาพสตรีชาวราศีธนูนะครับท่านอาจจะมีความสมบูรณ์พร้อมอยู่แล้ว งานดีทรัพย์สินรายได้มีความมั่นคงแต่ว่ากำลังรอสิ่งที่จะมาเติมเต็มภายในใจอาจจะเป็นเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งหรือว่าใครสักคนที่เข้ามาในวงจรชีวิตของท่านแล้วจะดีขึ้นนะครับกำลังรออยู่นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3นะครับเป็น6ถ้วยนะครับนี่เป็นเรื่องโอกาสนะทีนี้ ท่านที่รอมีโอกาสจะสมหวังนะครับ การงานที่เคยผิดพลาดจากอดีตมีโอกาสแก้ไขได้มีแนวโน้มที่จะมีงานเข้ามาตลอดนะครับงานจ็อบงานฟรีแลนซ์ก็เยอะ ข้อผิดพลาดก็จะได้รับการแก้ไขและยังเชื่อมโยงไปถึงโอกาสด้านอื่นๆเป็นต้นว่าโอกาสของการเงินรายได้มีโชคลาภ รับเงินแบบฟลุกๆรับเงินแบบไม่คิดว่าจะได้ก็เป็นเรื่องราวที่ดีหรือไม่คนที่รอคนรักก็มีแนวโน้มที่คนรักของท่านจะกลับมานะครับ ต่อมานะครับมาดูเรื่องที่2นั่นคือเรื่องของการเงินเส้นทางการเงินจะเป็นอย่างไรนะครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ2ถ้วย2ไม้เท้านะครับ2ไม้เท้าคือการงานที่เชื่อมต่อมาถึงรายได้สร้างงานสร้างอาชีพมีรายได้มีการเงินที่ดีขึ้นคนที่รองานได้งานแล้วก็คนที่รอการเงินด้วยก็มีโอกาสที่จะเติบโตต่อไปนะครับบางทีอาจจะรอช้านิดหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรแนวโน้มที่ดีแนวโน้มของการเงินแนวโน้มของรายได้ก็จะเติบโตเข้ามาในช่วงนี้นะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2ในเรื่องของการเงินเป็น8ดาบนะครับ8ดาบคือปัญหาข้อผูกพันในเรื่องของการเงินภาระการใช้จ่ายทั้งหลายทั้งปวงด้วยนะครับก็อึดอัดบ้างอย่างไรก็ตามนะครับค่อยแก้นะครับไม่ใช่ว่ามันจะต้องอึดอัดเสมอไปใช่ไหมครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่3นี่เป็นเรื่องที่ต้องระวังอย่างมากนะครับเป็น Tower ด้วย อาจจะมีเหตุจำเป็นให้ได้ใช้จ่ายเงินจำนวนมากๆแบบไม่คาดคิดมาก่อนนะครับอาจจะมีความสูญเสียอะไรบางอย่างเกิดขึ้นมานะครับอันนี้ก็ต้องฝากไว้ต้องระมัดระวังในการดำเนินชีวิตเรื่องของการงานและการเงินวิถีชีวิตทั้งหลายทั้งปวงด้วยอาจจะมีปัญหาได้คือไม่อยากให้เจอนั่นแหละ ก็ฝากกันไว้เป็นแนวทางว่าควรจะไม่ประมาทนะครับ ต่อมานะครับมาดูเรื่องที่3นั่นคือเรื่องของความรักเส้นทางความรักคนราศีธนูเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็น1นะครับเป็น1ไม้เท้า โอกาสดีในการเริ่มต้นนะครับท่านอาจจะรอความรักรอคนรักอยู่นะครับก็มีแนวโน้มจะสมหวังหรือไม่ก็เป็นเรื่องราวที่ดีๆที่สานต่อสร้างโอกาสใหม่ๆได้นะครับความเข้าใจที่ดีก็เริ่มต้นได้เช่นเดียวกันนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2นะครับเป็น6เหรียญเรื่องรายจ่ายนะครับมีส่วนเกี่ยวข้องกับความรักด้วยเหมือนกันนะครับอาจจะใช้จ่ายเยอะนะครับอาจจะมีเรื่องจำเป็นต้องใช้จ่ายมีการดูแลคนนั้นคนนี้ลูกหลานบริวารมากเป็นพิเศษด้วยนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่3นะครับเป็น 7ไม้เท้านะครับงานนะครับยังมีส่วนที่เกี่ยวเนื่องกับความรักด้วยคืองานมันเยอะขึ้นอาจจะมีการแข่งขันมีอะไรต้องมามีการเดินทางไปรับงานใหม่หรือไม่ก็มีการคัดเลือกกฎเกณฑ์เข้ามาต้องทำงานมากขึ้นกว่าเดิมนะครับอันนี้ก็มีส่วนที่เชื่อมโยงกับความรักได้นะครับต้องหนักแน่นต้องมั่นคงและก็เข้าใจซึ่งกันและกันนะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่4เรื่องของอุปสรรคมีอะไรบ้างการแก้ไขปัญหาดีหรือไม่อย่างไรนะครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับเป็นราชินี เหรียญนะครับ อนาคตจะดีขึ้นร่ำรวยขึ้นนะครับภายในเดือนมิถุนายนนี้แหละไม่ต้องมองไปไกลๆนะครับคือบางคนอาจจะมีปัญหาเจออุปสรรคเรื่องของการเงินเรื่องของการงานเรื่องความรักนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับท่านมีโอกาสที่จะผ่านอุปสรรคได้มีงานรับงานมีอะไรเยอะแยะเข้ามาแล้วก็สิ่งดีๆเกิดขึ้นร่ำรวยความรักลงตัวเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับนี่เป็นจุดเด่นที่เปลี่ยนแปลงได้นะครับชีวิตจะดีขึ้นกว่าเดิมครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2เป็น7เหรียญนะเรื่องของการบริหารการเงินก็มีความจำเป็นนะครับคือถึงแม้ว่าท่านจะมีรายรับเยอะแต่ถ้าใช้จ่ายไม่รอบคอบไม่ระมัดระวังก็อาจจะเป็นปัญหาได้นะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางอีกอย่างหนึ่งนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่3นะครับเป็น9เหรียญการเงินกับสุภาพสตรี ชาวราศีธนูนะครับมีคู่กันนะครับในช่วงนี้คือท่านจะมีความเชื่อมั่นในเรื่องของการสร้างงานสร้างอาชีพมีรายได้เกิดความมั่นคงขึ้นสบายๆนะครับเป็นความภาคภูมิใจเองอย่างหนึ่งด้วยว่าในช่วงเดือนนี้นะครับหาเงินเก่งด้วยมีอะไรดีเข้ามานะครับทรัพย์สินรายได้มั่นคงขึ้นนะครับ ทีนี้เรายังมีไพ่พยากรณ์ใบที่ 13 เพื่อเป็นการให้คำพยากรณ์เพิ่มเติมสำหรับพี่น้องชาวราศีธนูนะครับเป็นราชินีดาบนะครับนี่ก็เรื่องของบุคลิกภาพเรื่องของความเชื่อมั่นสุภาพสตรีชาวราศีธนูนะครับโดดเด่นมีความเป็นผู้นำและก็เชื่อมั่นในตัวเองนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับจะคิดจะทำอะไรขอให้ ใจเย็นๆลงบ้างนะครับเพื่อที่จะได้จัดการดูแลแก้ไขแบบถูกต้องนะครับ สรุปดวงคนราศีธนูในเดือนมิถุนายนพุทธศักราช 2568 นะครับการงานของท่านดีมีความมั่นคงคนที่เจอปัญหาคนที่เจออุปสรรคเกี่ยวกับการงานนะครับมีข้อผิดพลาดก่อนหน้านี้ก็เริ่มแก้ไขได้จะมีบรรยากาศใหม่ๆเข้ามาลูกน้องลูกหลานบริวารร่วมกันสร้างสรรค์ทำสิ่งดีๆมีกิจกรรมใหม่ๆเข้ามานะครับและก็เติบโตต่อไปด้วยความมั่นคงนะครับบางทีก็อาจจะมีการแข่งขันมีการคัดเลือกอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องก็ยังเป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับแล้วก็เชื่อมโยงมาถึงเรื่องที่2คือเรื่องของการเงินมีโอกาสที่จะได้รับเงินมีโอกาสที่จะได้มีโชคลาภมีแนวโน้มที่จะได้รับเงินเข้ามาตลอดนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็ต้องระวัง ปัญหาเรื่องของรายจ่ายที่อาจจะเกิดขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะครับอาจจะเป็นเรื่องราวที่เราไม่คาดคิดว่าจะต้องใช้เงินจ่ายเงินมากๆก็เกิดขึ้นได้ต้องรอบคอบต้องระมัดระวังนะครับส่วนประเด็นความรักคนที่รอความรักนะครับมีโอกาสจะสมหวังนะครับอาจจะรอมานานๆแต่ว่ามีแนวโน้มที่ดีขึ้นนะครับและก็รายได้การเงินก็มีเรื่องของค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวความรักอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่ไม่น้อยเหมือนกันนะครับแต่โอกาสดีเยี่ยมในการที่จะผ่านปัญหาและก็เริ่มต้นสร้างอะไรดีๆนะครับจะมีความมั่นคงต่อไปมีงานมั่นคงขึ้นมีรายได้มีการเงินร่ำรวยรับทรัพย์จำนวนมากๆและก็มีความรักที่สมหวังลงตัวสุภาพสตรีชาวราศีธนูเด่นมากๆในเรื่องงานเงินและความรักนะครับมีความเชื่อมั่นในตัวเองหารายได้สบายๆและก็มั่นคงร่ำรวยได้ด้วยนะครับแต่ว่าจะตัดสินใจอะไรก็ต้องรอบคอบระมัดระวังด้วยนะครับเพราะว่านั้นอาจจะเป็นจุดที่ท่านจะต้องดูดีๆนะครับอาจจะมีปัญหาได้ถ้าไม่ระวังนะครับส่วนความอึดอัดส่วนการรอคอยก็ค่อยเป็นค่อยไปนะครับยังมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ไม่ดีให้ดีได้นะครับเพียงแต่ว่าท่านต้องรอบคอบระวังเหตุการณ์สถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นมาแบบไม่รู้ตัวนะครับ เอาละครับก็พยากรณ์ดวงคนราศีธนูในเดือนมิถุนายนพุทธศักราช 2568 มาครบนะครับสั้นๆกระชับพอเป็นแนวทางสำหรับท่านที่สนใจในเรื่องของดวงนะครับก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักเอาละครับลาไปก่อนขอให้ชาวราศีธนูทุกท่านจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆมั่นคงร่ำรวยสมหวังสุขภาพแข็งแรงนะครับสวัสดีครับ